อิงฟ้ายิ้มหุ้น MGI ทะยานสู่ สามสิบ บาท แจงดราม่าทำไมนางงามต้องขายของ
สนับสนุนโดย แป้งพัฟออนอนง Perfect Powder แป้งนางงามผสมรองพื้น ตบ จบ สวยในครั้งเดียว ต้องแป้งพัฟออนอนง Perfect Powder mayahotnewsupdate
อิงฟ้าวราหะลั่นกรรมการอึ้งมูลค่าหุ้น MGI ทะยานสู่ สามสิบ บาท คิดว่าเป็นอะไรที่ว้าว มอง MGI มีอะไรหล่อเลี้ยงตลอด น่าจะขึ้นอีกได้เรื่อยๆ ส่วนตัวตอนนี้มีหนึ่งล้านเก้าแสนหุ้น มีเพิ่มและลดเรื่อยๆ เป็นการเทรด เวลาตนเล่นก็อยากได้กำไร คุยฟุ้งนะคะว่าปีนี้คิวงานแน่น มีทั้งภาพยนตร์และก็ซีรีส์เรื่องอื่นๆ แจงภาพยนตร์กับเจฟนะคะ ถ่ายเสร็จแล้วอัดถ่ายเต็มมกราทั้งเดือน ตนชมนะคะว่าเจฟน่ารักคอย support กัน และเป็น partner ที่ดี และแจงดราม่าชาวเน็ตที่ถามว่าทำไมนางงามต้องขายของ ส่วนตัวเข้าใจที่คนสงสัย เนื่องด้วยตอนนี้บริษัทเข้าตลาดหลักทรัพย์ มองการขายของทำให้เราได้ค่าคอมไปต่อยอดตัวเอง และมี skill เพิ่มขึ้น
ก็อึ้งกรรมการอึ้งค่ะ คิดว่าเป็นอะไรที่มัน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 ว้าวมากๆ แล้วก็ดีใจเอ่อสำหรับผู้ถือหุ้นทุกคน หนูว่ามันมันไปได้เรื่อยๆ เพราะว่า MGI ก็คือมันมี อะไรหล่อเลี้ยงตลอด ไม่ว่าจะเป็นผลงานหรือว่าจะเป็นเอ่อทางด้านของแบบสินค้าต่างๆอะไรเงี้ยค่ะ ก็สามารถต่อยอดไปได้เรื่อยๆค่ะ ตอนนี้หนูน่าจะเหลืออยู่ประมาณหนึ่งล้านเก้าแสนจริงๆก็คือเดี๋ยวจะมีมีทั้งเพิ่มแล้วก็มีทั้งลดเป็นการเทรดไปด้วยแล้วว่าเพราะว่าหนูเล่นหนูก็อยากได้กำไรอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะมีช่วงที่มันขึ้น เราก็อาจจะมีการเทรดเพื่อเอาทุนคืน แล้วก็อาจจะต่อลงเพิ่มอะไรเงี้ยค่ะคิวในปีนี้คือแน่นหมดแล้ว เดี๋ยวมีภาพยนตร์ค่ะ แล้วก็จะมีเรื่องของซีรีส์เรื่องอื่นๆด้วยอะไรเงี้ยค่ะที่ที่ที่กำลังจะถ่าย ตอนนี้เราถ่ายหนังเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็เหลือแค่รอมี reshoot หรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็จะได้ดูกันในเดือนเอ่อสิงหาคมในวันที่ สิบเก้า นี้ค่ะ มกราเสร็จปุ๊บก็เดือนกุมภามีนาก็จะเป็นบางกอกคณิกา หนูคิดว่ามันจะง่ายกว่านี้แต่จริงๆคือมันยากมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสมจริง เพราะว่าเราเข้าใจว่าภาพยนตร์คือจอมันใหญ่ ทุกอย่างมันต้องแบบจริงมากๆอะไรเงี้ย มันก็จะมีแบบบางอันที่เราจะต้องลงลึกจริง ๆสำหรับความรู้สึกนั้นๆอะไรเงี้ย ก็จะมีแบบเอาออกไม่ได้บ้าง หรือบางทีก็สถานที่แดดร้อนมาก เพราะเราถ่ายกันบนแบบบนเนินเขาบนดอยอะไรเงี้ย ซึ่งมันจะไม่มีร่มเลยอากาศก็ร้อน ก็พอเราเช็คหลังมอนิเตอร์ทุกครั้งเวลาที่เราถ่ายแต่ละซีนอะไรเงี้ย ก็ทำให้เราหายเหนื่อย เราก็รู้สึกว่าคุ้มค่าสมกับการรอคอยแน่นอนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบางกอกคณิกาหรือว่าเดอะแมเรียตภาพยนตร์เนี่ยค่ะ character ของเขาแล้วก็ของเรา แต่ว่ามันจะมีความเป็นศิลปินที่แบบพอเราเริ่มคุยเริ่มเล่นด้วยกัน ก็ตลอดหนึ่งเดือนที่ถ่ายด้วยกันก็คือเขาน่ารักมาก ก็คอยแบบ support กันดีค่ะ ตอนนี้ MGI หรือว่า Miss Grand ของเราอ่ะมันมีความก้าวหน้าในเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตลาดหลักทรัพย์ หรืออะไรก็ตามอ่ะมันก็ต้องบ่งบอกให้เห็นว่าคนที่จะมาอยู่ตรงนี้ต้องสามารถทำได้ทุกอย่างจริงๆ แล้วก็เราบอกชัดเจนว่าจะมี B ที่สี่ก็คือ business เราก็บอกอยู่แล้วว่ามันคือการขายของ แต่ว่าหนูว่าสิ่งที่บอสอาจจะสื่ออาจจะหมายถึงว่า บางคนอาจจะไม่ได้ดูมีความตั้งใจที่จะตั้งกล้อง เอ่อนำเสนอหรือ present สินค้าจริงๆ มันก็เลยทำให้แบบว่ายอดมันไม่ดีหรือว่าไง แต่ว่าสุดท้ายก็เป็นกำลังใจให้น้องๆเอ่อให้มีประสบการณ์ในทุกๆด้านละกัน ก็ถือว่าการขายของมันก็ทำให้เราได้ค่าคอมอ่ะมันก็มีรายได้มากขึ้น เช่นเดียวกันอะไรเงี้ย เพราะว่าทุกๆการการไลฟ์ถ้าน้องๆขายได้มันก็มีค่าคอมที่จะไปต่อยอดตัวเองได้ เพราะว่าอย่างบางคนก็คือบางเดือนเป็นแสนเจ็ดหมื่นห้าหมื่นก็พยายามมองในด้านที่มันเป็นด้านบวกจะได้ไม่ไม่บั่นทอนแล้วก็ไม่เหนื่อยด้วยอะไรเงี้ยค่ะ